นี่ลูกหลานอยู่บ้านเตยนี่ขายหวยเงินไม่อด
มันเตะกับตัวนี่บ่
มันเตยกับตัวนี่แหละ
โอเคแล้วท่านนะ โอ้จับมันเป็นอนุสารครับ
ลูกที่ เอาของไปบูชานี่ชื่อนะ ชื่อ
สามใบเลยค่ะสามคนเลย
นิตยา
ชื่อ
สามคนเนี่ย
ค่ะ
อัมพิกา
ของแฟนก็ให้ได้งานดี
เช่น วันนี้ชื่อว่านางสาวอัมพิกา เกิดพ.ศ. 39อายุ25ปีวันอาทิตย์ นามสกุล
ต่ำสุขค่ะ
กำสุขเนี่ยขอเทพเทวดาประทานพรให้มีแต่ความสุข
เดี๋ยวผมเอาคาถาให้นะครับเด้อ
แล้วก็คุณโยม อาทิตยาอินจันทร์ชื่อเล่นชื่อแอน
จดคำพูดก่อนให้นำเลยจ้ะ
มีคาถาให้
เกิดปีวอกอายุ29ปีพร้อมด้วย
เลขบัญชีของ
334
ธนาคาร
กรุงไทย
สามีชื่อนายสมัครอินจันทร์นี่ขอให้รวย
1300
อย่าเก็บอย่าป่วยอย่าจนขอให้คุณโยมที่อ่านชื่อมานี้
1300
ให้มีแต่ความสุขพุทธเทวดารักษาธรรมเทวารักษา
198
พระนางแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่รักษา รักษาให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรักษาให้มีความสุข
1,050
รักษามีแต่แก้วแหวนเงินทองรักษาพรอันทิพย์พรปันประเสริฐที่ลูกๆสามคนได้เอาไปใช้ในประจำวันไม่ว่าการค้าขายไม่ว่าความเป็นอยู่การค้าขายความเป็นอยู่เป็นร่มโพล่มทองป้องกันภัยให้ลูกทั้งสามมีแต่ความเจริญได้การพุทธังมั่งมี
ปู คำพอฝากดำรง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
ธัมมังมั่งมีสังฆังมั่งมีขอให้นายสมัครอินจันเนี่ยได้งานเยอะๆนะ ใครเห็นใครเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลง ใครเห็นใครช่วยเหลือพุทธังธัมมังสังฆังพุทธังช่วยธัมมังช่วยสังฆังด้วยพุทธเทวดารักษาพระภูมิเจ้าที่ยามีมารมาประจน ให้ลูกทั้งสามีอายุมั่นควรยืนให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีแก้วแหวนเงินทองด้วยเถิดลาภะลาพังเงินมะมามาสัทธาโสธีพระวันตุเมพุทธังกันนะพุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะ การสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่จะมาอยู่ในคนทั้งสามนี้ที่อ่านชื่อไปแล้วนี้ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงมีแก้วแหวนเงินทองอย่าโรคอย่ามีโรคอย่ามีภัยอย่าปวดอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน อย่าพระลาพัง เงินมะมามาสัทธาโสธีพระวันตุเมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงเทวดารักษาพระภูมิรักษาเจ้าที่ อารักขเทวดาพระนางแม่ธรณีทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระพงพระเพิงพระพาย หายะสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายของคนที่สามที่ไม่ดีหายไปเคาะหนีไป เคราะห์เสนียดจังไรหนีไปเอาความผาสุกเอาแก้วแหวนเงินทองมาสู่ครอบครัวของคุณโยมด้วยเถิด สาธุลูก ให้สมหวังนะลูกนะ นั่นแหละลูกเอ๋ยนะโอ้ FC เอ้ย บ่ได้ปันพอกันวันที่17โลก71เนาะ
โอ
น่าจะไป้ถวายของ
ย กันบ่มาหาปู่ก็ได้เลขจังซั่นแล้วทำ งวดนี้แล้วครับปู่ มีอะไรให้แล้วบ่
มี
อ้าวเขียนให้แล้วซั่นครับปู่ <laughs> เอาเลยล่ะครับ
เขียนเอาเลย
<laughs> ว่าครับเอามือปูอะไรมือปูนี่แหละ
นะ
เอานะครับพี่น้องรีบจด มาหอก็ต้องได้ตัวลูกหลานมาหอดมาถึงแล้ว งวดมาหันบ่ได้งวด
เอาชื่อพ่อชื่อแม่เขานำมาจากเลย
น่าเอาชื่อเลยเอาชื่อเลย
หันปูได้ตัวใดครับ
งวดว่างหันบอก
ครับ
ได้83ได้ลอตเตอรี่วันว่าท่านเอาไปคืนเงินอยู่
แน่ สุเทียปูก็โทรหาผมอยู่ งวดนี้ปูก็โทรหาผมแล้ว
พ่อดีลูกหลวงปู่จำลองท่านได้
ครับปูจะมา 38
38หลวงปู่ได้ 83แต่ว่าบ่กล้าลงไป
ครับ
นะบ่กล้าลงไปกับได้เกตหนึ่งเกตนั้นนั่นโยมพอท่องไปถวายของน้ำโยมพอท่องรถนั่นเด้อมันจะออก
ครับ แมน ครับทะเบียนรถพอท้องนะครับ 71อยู่แล้ว
นั่นแหละ ทะเบียนรถพอทอง ก็เลยว่าดังนั้นก็ ตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อ
เอาตัวนี้แล้วปูเด้อ เอา จดพี่น้องจด
จด เอาแค่นี้ล่ะอย่าเอาน้อยเถอะเอา3ตัวนี่ล่ะ
สองตัวไม่บ่ละปู
2ตัวบ่เอา2ตัว
ครับ
นี่ข้างล่างเด้อหรือว่าข้างบนกระซามนี่
โอ้เอา
14นี่
ไหนแล้ว
จดเอา
มาหอด จดเอาครับ
จดเอา
นะ
ได้
หายัง
เอา
ได้
ลองก่อนจะไปได้
หาแต่ ยังเลยต้องหกโต๊ะ
ที่ไปเอาของไปถวายไปให้โยมเป็นเจ้าภาพแล้ว
โอ้ เดี๋ยวจะเลยตัว
มาเอาอันนี้ไปคาดอันนั้นเด้อ
โยมแม่สำลีไป
781กับ 14โอเค
เอ ออย่าเพิ่มให้ต่อไป
เดี๋ยวจะไปเอาอันนั้นมาคาดเดี๋ยวไป
นะครับผม
เอาลูก บอกต่อๆกันไปถ้าอยาก แต่ขอเงินแต่ขอทองแต่ขอช่างหรือว่า เขาเรียกว่า อันนี้ตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดโชคตะกรุดลาภตะกรุดมหาโชคมหาแปลว่ายิ่งใหญ่หลวงปู่ประทายหรือว่าหลวงปู่เนี่ยกำไว้เยอะเนี่ยแปลว่า มีพรแสวงกับมีพรสวรรค์มีแก้วแหวนเงินทองมีโชคมีวาสนาคนใส่คนร้องบ่ถือ กลับขึ้นหาเจ้าของมัดนะ ดังนั้นลูกเอ๋ย หลวงปู่เป็นพระ ก็มีแต่พูด สิ่งที่ดีๆมาอยู่ในมือของหลวงปู่ ลูกบ้านเตยเนี่ย ก็สิฮู้จักประวัติหลวงปู่ดีมาอยู่นี่5 ปี อากา หวย นี่ อินจันนี่อนิตยานี่เธอรู้จักหลวงปู่ดีบ่
ก็เห็นชาวบ้านก็พูด
เออ
ดีค่ะ
นั่นแหละ
พูดถึงอยู่
ให้หวย3 ปีนี่เป็นจังไหนเธอก็หูจัก
ถูกตลอด
ดังนั้นเนี่ย ถ้าลูกปู่ประทายนี่ ถ้ากรรมตอนเนี้ย ลูกจะชนะมารทั้งปวง เอาที่ไปรดน้ำให้มนต์ก่อน
ครับผม
รดน้ำมนต์ให้โยมกันเอาไปโชคดีได้
ครับสาธุสาธุ
มารดน้ำมนต์ถูกไหม มันนะ ได้แนวตีของไป
ปูจะไปถวายข้องวัดไหนครับ
ไปวันที่17
ที่17
ใกล้จะถึงนี่
โอเคครับ
10 16 17 18
ครับ
ปฏิบัติธรรม
ครับผมอันนี้คือเป็นนะครับแนวทางของปู่ประทายนะครับ สำหรับนักงวดที่ผ่านมานะครับเนาะมาได้มาติดตามปู่นะครับผม ปู่ก็ให้
มานี่
อันนี้
ฝากพวกอันละย่องซื้อมาฝากมันกลายเวลาเราไม่ได้ฉัน
โอ้ยเมื่อกี้นี่บอกครับ
แมนเมื่อกี้นี่แหละ
สาธุสาธุ ไปหอดหอเขาพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้
มานั่ง
ครับ สมัครปูนะครับปูจะเบื้องดวงนะครับ เบื้องดวงแล้วก็อาบน้ำมนต์นะครับผมนะครับมีคนก็ไม่รดน้ำมารดน้ำมนต์นะครับเด้อครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมารดน้ำมนต์สมัครปูแล้วก็ ทำพิธีนะครับ ดูดวง ครับเสริมดวงชะตานะครับ อาบน้ำมนต์ให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นนะครับของปู่ประทายนะครับเสียดายนะครับน้ำงวดที่ผ่านมานะครับน้ำงวดที่ผ่านมานะครับปู่ก็ให้71กับ83นะครับ71 83อันนี้คืองวดวันที่10อันนี้งวดวันที่16นะครับ16 ตุลา64นะครับสำหรับ แนวทางของปู่ประทายนะครับผม นะครับสำหรับปู่จำลองนะครับเด้อเพิ่นจะปล่อยหลังมือวันพระนะครับ ครับปู่จะประทายเพิ่นจะปล่อยวันที่7นะครับถ้าวันพระวันที่6นะครับเด้อ นะครับ ปู่จำลองไม่อยู่หรือคะ ปู่จำลองครับอยู่ในกุฏินะครับ ผม ตอนนี้แอดก็ได้ มาหาปู่ประทายก่อนนะครับ ผมเพราะว่าอยู่วัดเดียวกัน นะครับ อันนี้คือของปู่ประทายนะครับ781กับ14นะครับ ผม จดไว้นะครับ จดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับ จดไว้เลย นะครับสำหรับปู่ประทายนะครับงวดที่ผ่านมา กับเข่านะครับเนาะปูให้71กับ83ตรงๆเลยนะครับ เสียดายนะครับ ผมนะครับแอดบ่ได้มาตามปู่ประทาย มาหาแต่ปู่จำลองนะครับ เพราะว่าปู่ประทายเพิ่นกับบ่ค่อยได้อยู่วัดนะครับ ปู่จะ รับจิตนิมนต์ตลอดนะครับ ผมนะครับเมื่อนี้เพิ่นก็เตรียมตัวออกแล้วนะครับนี่ นะครับเมื่อนี้ปู่ประทายแล้วก็เตรียมตัวออกเอาของไปถวายนะครับ ปู่ประทายเราจะเฮ็ดนะครับ กิจกรรมนะครับในการนะครับซื้อของไปถวายตามวัดนั่นตามวัดนี้นะครับสำหรับปู่ประทายนะครับ แอดถ่ายทะเบียนรถ อายถ่ายทะเบียนรถ ทะเบียนรถ นี่ครับพี่น้องทะเบียนรถ <coughs> โอ้ยจุย ทะเบียนรถนะครับ นี่นะครับ ทะเบียนรถ <coughs> ที่จะไปถวายของนะครับ ทะเบียนรถนะครับ 9911 นะครับผม 9911 นะครับ ที่เพิ่นจะเอาไปถวายนะครับ 9911 นะครับ สำหรับรถที่จะไปถวายของนะครับ ของปู่ประทายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของปู่ประทายนะครับด้วยครับ 781 กับ 14 นะครับ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 นะครับ 781 กับ 14 นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าจะตรงกับปู่จำลองบ่ หรือว่าปู่จำลองจะเอามาให้ตรงกับปู่ประทายบ่นะครับผม ปู่ประทายเพิ่นจะ ปู่จำลองเพิ่นจะปล่อยหลังวันพระนะครับ ปู่จำลองเพิ่นจะทำพิธีนั่งครับ นั่งทำพิธีเอาใหม่นะครับ ปู่จำลองนะครับ รอติดตามนะครับ สำหรับแนวทางของปู่จำลอง อันนี้ก็คือของปู่ประทายก่อนนะครับ ปู่ประทายให้มาแล้วครับ 781 กับ 14 นะครับ จดไว้เลยนะครับผม